นางมันมันบ่แซ่บบ่แซ่บดอกบักฮุงนี่
แซ่บอยู่บ่
อืม
เอ้ามาเจ้าคือว่ามันบ่แซ่บสั่น
กูบ่ได้ว่าเด้ล่ะกูก็ว่ามันแซ่บอยู่
เอ้าแต่ก็เจ้าว่าเจ้าเจ้าบอกข่อยอยู่ต้นนั้นว่ามันบ่แซ่บ
กูสิผูกไว้ก่อน บักฮุงนี่
อุ้ยแม่
เอ้า
บักฮุงเจ้าคือสุกมันจะแซ่บแท้ให้ข่อยขอซะ
โอ้ยนางมันมันบ่แซ่บบ่แซ่บดอกบักฮุงนี่
มันบ่มันบ่แซ่บ
เออมันจืดจืดได้บักฮุง
เอ้าจะมัดไว้เฮ็ดหยังสั่น
อันมัดไว้ให้มันสุกนะ ไว้ให้มันสุกย่านบักอันลูกเขยมันมาเอาก่อนมันสิสุกน่ะนะ
เอ้า
เออ
เจ้าสิแพงไว้หยังกันแต่ว่ามันบ่แซ่บ
โอ้ยกะแพงไว้เอียนี่จักสิมาเถียงกูเห็นหยังให้มันสุกมันหยังก่อนเนี่ยก็ยังว่ามันบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่แซ่บอีหลีได้นาง
บ่แซ่บบ่แม่
บ่
อู้ยหน่วยมันคือเป็นตาแซ่บแท้ว่า
อันต้นนี่ละจืด จืดจ้างไปเบิดเลยได้
บ่
เออบ่แม่นธรรมดาเด้หักสิเอาไว้ให้มันสุกเหลืองๆก่อน
เออเออข่อยไปก่อนสั่น
เออ เฮ้ย จักเรื่องหยังกูสิเอาให้หัวมึง
ไม่กี่ทียัง ยังของเพิ่นมีแต่แนวบ่แซ่บบ่แซ่บ มึงมื้อนี้ละกูสิเฮ็ดเส้นลาวเบิ่ง ของหมู่นั่น แซ่บเบิดคุอย่าง ของเจ้าของมีแต่แนวบ่แซ่บ สิปล่อยของลาวนี่ล่ะไปตั๋วลาว มาแล้วเว้ย ไป เสร็จกูบัดนี้
กูบ่ไปไสแล้วมื้อนี้
แอะ เห็นล่ะ
หึ
อันข่อยได้บักฮุงสุกมาฝากเจ้า
เอามึงได้มาแต่ไสนาง
อันต้นอยู่หลังเฮือนข่อยแม่มันสุก ต้นนี้แซ่บแซ่บได้แม่ข่อยได้มาฝากเจ้าซิมเบิงเออ
เอาบ่ โอ้ย
แซ่บคือหยังนี่ตัวต้นนี่ข่อย
บ่
เออ
โอ้ยแม่นบ่
ซิมเบิงซิมเบิงเออข่อยคืนฮอดเจ้าย่านเจ้าบ่ได้กิน
อืมเนาะ
เออ เป็นไงแม่แซ่บบ่ แซ่บ
ว้า
อืมข่อยบอกแล้วว่าแซ่บ
หวานจนจะมากแม่
อืม
อืมขนาดบ่ทันจุกอีนาง
บ่
ทำไมมันเหลืองหมดนี่อู้ย ของมึงนั่นแซ่บอีหลีเนาะนางเนาะ
อืมแซ่บติแม่แซ่บแห้งบ่
อืม
แซ่บนะแม่เนาะ
ของกูนั่นบ่แซ่บจืดกะจืดจางกะจางเลยนาง
อืมบ่แซ่บเลยบอกของเจ้า
บ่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 ได้เป็นจังซี่
อุยตายต้นนี้แซ่บแห้งบ่แม่
หวานก็หวาน
อืม
ถ้ามันสุกแห้งกว่านี้หวานเนี่ย
โอ้ แซ่บเนาะ
มึงบ่ทันได้กินเบิ่งบ่เดียวนี่เอามาให้กูนี่แหม
บ่ข่อยอยากฮู้ว่าเจ้าแซ่บคือข่อยบ่
ไม่ ก็แซ่บมันติกูว่าจะบ่ทันได้กินเอามาให้กูกินหม
แซ่บอยู่บ่
อืม
เอ้ามาเจ้าคือว่ามันบ่แซ่บสั่น
กูบ่ได้ว่าเด้ล่ะกูก็ว่ามันแซ่บด้วย
เอ้าแต่ก็เจ้าว่าเจ้าเจ้าบอกข่อยอยู่ต้นนั้นว่ามันบ่แซ่บนางมัน